สวัสดีทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศดังต่อไปนี้ สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น จี เอ ลงมติปฏิเสธคำขอของรัสเซียที่ขอให้ ยู เอ็น จี เอ จัดการเลือกตั้งในสัปดาห์นี้เพื่อตัดสินใจว่าจะประณามการตัดทอนหรือไม่ มอสโก สี่ ภูมิภาคของยูเครน เผยแพร่โดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี เมื่อวันอังคารที่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยู เอ็น จี เอ ลงมติ หนึ่งร้อยเจ็ด เสียงสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งแบบเปิดและไม่ปกปิดในร่างมติประณาม การลงประชามติที่ผิดกฎหมาย และความล่าช้าในดินแดนที่ผิดกฎหมายของรัสเซีย นักการทูตเปิดเผยว่าการลงคะแนนเสียงในร่างมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในวันพุธหรือวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ เมื่อวันจันทร์มีเพียง สิบสาม ประเทศที่โหวตอย่างเปิดเผยต่อร่างการเลือกตั้ง ขณะที่ สามสิบเก้า ประเทศงดออกเสียง และประเทศอื่นๆ รวมถึงรัสเซียและจีนงดออกเสียงมอสโกได้เรียกร้องให้มีการลงคะแนนลับเพราะอ้างว่าหากได้รับการเปิดเผย เป็นการยากที่แต่ละประเทศจะยืนหยัดอย่างมั่นคง จนถึงตอนนี้มอสโกได้ผ่านกฎหมายแก้ไขสี่ ดินแดนที่ยูเครนควบคุมได้แก่โดเนตสก์ ลูแฮนสก์ เคอร์สัน และซาโบริเซียไปยังรัสเซียหลังจากการลงประชามติที่จัดขึ้นโดยยูเครนและตะวันตกถูกประณามว่าเป็นการลงประชามติที่ผิดกฎหมายและบีบบังคับ นอกเหนือจากการประณามร่างมติ ยู เอ็น จี เอ แล้วยังเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกไม่ยอมรับการกระทำของรัสเซีย และยืนยันอีกครั้งว่าสนับสนุนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน ขอขอบคุณลาก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง